แฉแม่งเลย ไหนๆก็ไหนๆแฉแม่งเลย มา ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงอาชนิยาย เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวนะครับใส่เข้าไปเนี่ยสิครับเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทานสิครับนะ ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ เรื่องสมมุตินะแฉแม่งเลย ไหนๆก็ไหนๆไม่สนนี่นะผมละดำนิทานนะครับนิทานเรื่องสมมุตินะ เอฟ ซี ครับ โอ้โหเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับนะ สายข่าวภาคสนามนะครับที่อยู่นะครับบ้านมะกรูดนะครับได้ส่งข่าวมาหาผมแล้วนะครับนะล่าสุดเลยนะครับ เอฟ ซี ครับมีการทำข้อตกลงกันแบบลับๆนะครับ ระหว่างอดีตผัวนะครับพ่อคุณพ่อหนุ่มรถไถนะครับกับคุณแม่กาดำใจร้ายนะครับในนิทานเรื่องนี้ครับ เอฟ ซี เนาะเออการครั้งหนึ่งนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับมีการทำข้อสรุปข้อตกลงกันระหว่างการเลี้ยงค่าเลี้ยงดูลูกนะครับค่าเลี้ยงดูลูกนะครับนะอ่านะครับระหว่างนะครับ ระหว่างอ่าคุณพ่อรถไถกับคุณแม่ใจร้ายนะครับนะในนิทานเรื่องนี้ครับ เอฟ ซี ครับ ข้อตกลงนะครับในการทุกครั้งเนี่ยนะครับนะไอพ่อหนุ่มรถไถเนี่ยนะครับนะคุณพ่อหนุ่มรถไถเนี่ยจะต้องอ่าชดใช้นะครับหรือค่าเลี้ยงดูให้กับบุตรนะครับเป็นจำนวนเงินนะครับ สี่พัน บาทต่อเดือนนะครับทุกท่านครับทุกท่านเห็นไหมครับทำไมมันเงียบหายไปเอ๊ะใจกันไหมครับเอ๊ะกันไหมครับว่าทำไมมันถึงเงียบหายไปทำไมไม่มีการทวงเงินกันอีกนะครับหน้าไลฟ์สด เอฟ ซี ครับสายข่าวภาคสนามอยู่บ้านมะกรูดนะครับบ้านมะกรูดนะครับบ้านมะเฟืองบ้านมะไฟนะครับบ้านมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแฟงโมชัยโยโหฮิวได้ส่งข้อมูลลับมาหาผมว่าระหว่างนะครับคุณพ่อกับคุณแม่ในนิทานเรื่องนี้ครับมีการทำข้อตกลงกันนะครับเรื่องเงินทองกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าถ้าคุณพ่อครับได้ค่าสินไหมจากคดีน้องผลไม้นะครับนะจะนำเงินตรงนี้นะเป็นเป็นก้อนๆนะครับให้กับคุณแม่กาดำโอ้โหพวกมึงนี่แม่งสุดยอดกันจริงๆเลยนะพวกมึงนี่สุดยอดกันจริงๆเลยคุณพ่อก็ชั่วคุณแม่ก็เลวนะครับในนิทานเรื่องนี้นะครับมึงคิดว่ามึงจะได้เงินค่าสินไหมเหรอฎีกามันยังไม่จบผมไม่รู้นะว่าค่าสินไหมจะต้องต้องชดใช้ไหมหรือว่ายังไงผมไม่รู้นะแต่พวกมึงทำข้อตกลงแบบนี้กันไม่ได้จริงไหมครับแม่แม่พวกมึงทำข้อตกลงแบบนี้กันไม่ได้เลย ซึ่ง กูดูแลแล้วมันไม่ใช่ พวกมึงแบบพวกมึงนี่หวังสมบัติหวังเงินจากการตุยของลูกตัวเองเพื่อจะ มีข้อแลกเปลี่ยนข้อนำเสนอกันแบบนี้โอ้โหกูดูแล้วแม่งทุเรศมากเลยพวกมึงคิดได้ไงคุณ คุณพ่อ หนุ่มรถไถกับคุณแม่กาดำใจร้าย พวกมึงนี่วางแผนกันแล้วกูดูทรงแล้วว่าจุดจบตอนจบแม่งน่าจะมาจูบปากกัน ดูลักษณะแล้วเนี่ยกูดูลักษณะแล้วเนี่ย อันนี้เป็นการคาดเดานะครับเป็นการคาดคะเนนะครับนะ คาดคะเน เออนะครับแต่ว่าเรื่องเงินเงินทองทองสังเกตมาช่วงนี้มันทำไมมันเงียบหายไป นะครับเพราะมันมีการทำข้อตกลงกันนะครับลับๆนะครับนะ นะครับนะครับไม่รู้ว่าจะไปทำข้อตกลงกันตัวตัว หรือถ่านไฟเก่ามันจะลุกคุ้นขึ้นมาหรือว่ายังไงหรือไปทำข้อตกลงกันที่รีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะสิครับนะ หรือไอ้แบบว่าฉลองในวันนั้นก็เกิดกับแบบไปฉลองสมรกึบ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 ปั๊บปั๊บปั๊บสี่กันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกครับนะครับระหว่างอดีตผัว นะครับอดีตผัว ไก่ดำนี่สิครับของมันเคยๆกันอยู่อ่ะที่เข้าใจไหมครับของมันเคยๆกันนะครับนะมันเจอหน้ากันมาแต่ spark กันก็ได้แล้วก็ไม่รู้สินะครับเนาะเออเพราะฉะนั้นนะครับการที่พวกมึงทำกันแบบนี้ นะครับพวกมึงหลอก เอฟ ซี กันหรือเปล่า นะ นะครับเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าแอบกินตับกันหรือเปล่านะอดีตอดีตอ่าคุณพ่อหนุ่มรถไถกับคุณแม่กาดำใจร้ายเนี่ย ผมดูทรงแล้วแม่งน่าจะมีการแอบกินตับกันตับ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  นะครับ แต่มันมีการทำข้อตกลงกันแบบลับๆจริงๆนะครับนะสายข่าวภาคสนามนะครับศูนย์ศูนย์แปดรายงานมานะครับว่า ตอนนี้ครับมีการทำข้อตกลงกันแบบลับๆนะครับนะไม่รู้ว่าทำที่รีสอร์ทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วถ้าฉันได้เงินมาสองล้านนะนะเออฉันได้เงินมาสองล้านแล้วเรามาแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะให้เธอเป็นก้อนนะแต่ว่าเธอต้องให้เราสี่ก่อนทีหนึ่งนะเออแล้วถ้าเธอให้เราสี่แล้วถ้าดำให้เราสี่เนี่ยเราก็จะให้เธอสักสองแสนนะเออเอาไปเลยนะสองแสนนะเออเอาไปเลยส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะเก็บไว้นะครับนะเอาไว้ตีหม้อที่ลาวนะคะ เอาไว้ข้ามโขงข้ามโขงนะครับคุณพ่อหนุ่มไถ่ได้กล่าวไว้ นะเออนะดังนั้นถ้าได้เงินมาแล้วนะครับเราก็จะมามาแบ่งกันนะเออแต่ว่าเธอต้องให้เราสี่ก่อนนะคะสี่ <laughs> ที่พวกมึงเนี่ย <laughs> นิทานนะสี่นิทานขำๆนะไม่อยากให้สี่เครียดแต่ว่ามีการ มันมีการทำข้อตกลงกันแต่ว่าไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องสี่สี่ผมแต่งเข้าเองให้มัน นิทานอ่ะนิทานเราจะใส่อะไรก็ได้เข้าใจป่ะเออตลกขำๆแต่ว่าเรื่องการทำข้อตกลงเนี่ยมันทำข้อ ข้อตกลงกันเข้าใจป่ะ <coughs> เออ นะครับ ไม่แน่ครับคดีจบนะครับนะ น้องสะดุ้งนะครับอาจจะอยากจะดามใจก็ได้ให้คุณพ่อกับคุณแม่ในนิทานเรื่องนี้ กลับมาสี่กันอีกครั้งหนึ่ง หรือกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะสินะหรือว่ากลับอะไรอย่างนี้สักครั้งหนึ่งเพราะว่าเราไม่รู้ครับโลกของอนาคตนะครับมันไม่สามารถที่จะคาดคะเนอะไรได้ เราไม่รู้ครับว่ามันจะคาดคะเนอะไรกันได้ <coughs> นะ นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดเผื่อไว้ก่อน นะครับ เราต้องคิดเผื่อเราต้องคิดเกินไว้ก่อนนะก็ฝากให้ทุกคนคิดด้วยนะครับนะว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบนะครับนะเราต้องติดตามมันตอนต่อไปนะครับนะเออสงครามยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งนับศพ ทหารนะครับสิเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็สามารถคาดเดาคาดเดากันได้หมดแต่ว่ามันจะเป็นยังไงอาจจะเดาถูกเดาผิดแต่ว่าสิ่งที่ทุกเราพวกเราเห็นในทุกวันนี้ก็คือแบบว่า เออ ดำเนี่ย นะระลิกระลีมากนะครับ นะระลิกระลีมากแล้วก็ดำเนี่ยนะครับนะ มีความหวังมากกับการที่จะได้เงินค่าสินไหมนะครับนะแต่มันก็เป็นเพียงความฝันแค่ลมๆแรงๆนะครับนะเออนะครับ มันเป็นความฝันเพียงแค่ลมๆแรงๆทุกคนมันไม่สามารถที่จะ อะไรได้หรอกนะครับเงินไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับนะ ไม่รู้ว่าเงินจะได้หรือเปล่าแถมยังจะ ถูกฟ้องกลับหรือเปล่านี้เราไม่ทราบ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับวันที่สองกันยายนนะลืมครับนะประกาศประกาศ สองกันยายนนี้นะสิครับนะจะมีคนโดนรับโทษ นะครับ นะ นางสาวแม่กาดำนะครับได้มีการละเมิดนะครับบุกรุกป่าผิดกฎหมายในมาตราที่จุดนะคะในมาตราสิบสี่นะคะแล้วก็อีกหลายมาตราก็ศาลมีคำสั่งให้ลงโทษนะครับนะ จำคุกนะครับนะห้าปีนะครับนะเนื่องด้วยจำเลยเนี่ยไม่เคยมี ไม่เคยทำความผิดนะครับศาลก็เห็นว่าให้รอลงอาญาสองปีปรับ เจ็ดหมื่น นะปรับ แปดหมื่น แปด อ่า แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทหรือปรับ หนึ่งแสน บาทนะสิครับนะ ค่าปรับแม่งแพงนะบอกให้ คดีนี้ทำเป็นเล่นนะ ครับทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนนะโปรดติดตามตอนต่อไปในวันที่สองกันยายน นะครับสองกันยายนจะเป็นวันที่ น้องดำของเราเนี่ยนะครับ น้องดำของเราเนี่ย จะต้องเอ่อ เครียดหนักแน่นอนเนาะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ